โอเคค่ะ คือพี่มีอะไรจะบอก <laughs> จริงๆพี่พยายามจะถ่ายทอดสดผ่านลงกลุ่มแล้วนะ แต่ว่ามันถ่ายทอดสดลงไม่ได้อะ เพราะว่ามันไม่ใช่กลุ่ม Open แบบ Public อะ เออ พี่ก็เลยจะต้องมาอัดเป็นคลิปแทน คราวนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆอาจจะฟังไม่ทัน หรือว่าพี่ไปเร็ว หรือว่าหนูมีข้อสงสัยอะไรเนาะ เดี๋ยวพี่มาตอบได้ทุกครั้งเลยทุกคนเลย แต่ว่าทักแชทส่วนตัวพี่มาก็ได้ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะ คราวนี้ไอในส่วนของ ถ้าเกิดว่าพี่สอนเร็วหรือว่าหนูไม่เข้าใจก็สามารถ stop ได้แล้วก็กดเหมือนเหมือนเหมือนกลับไปดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆ ถามพี่ได้เลย โอเคไหม นั่นแหละ คราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อจากรอบที่แล้วเนาะ ที่พี่ต้องขอมาสอนในกลุ่ม Facebook เพราะว่ารอบที่แล้วอะเราเข้าใน Zoom ใช่ไหม แล้วคราวนี้มันเหมือนกับว่าสัญญาณมันขัดข้องหลายอย่าง แบบว่าพอเราเรียนไปสักพักหนึ่งพี่ไม่รู้เลยว่าว่าน้องคนไหนเน็ตหลุดหรือว่าเออแบบอาจจะฟังทันหรือว่าฟังไม่ทันอย่างนี้เนาะ พี่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดพี่สอนในนั้นไปเรื่อยๆ เออ มันก็จะทำให้บางคนได้บางคนไม่ได้ เพราะว่าถ้าสอนไปแล้วมันก็คือสอนไปเลยใช่ไหม อืม มันจะไม่ได้อะไรเนาะ เพราะว่าเรื่องแคลคูลัสน่ะ มันค่อนข้างใช้สอบเยอะนะ แบบมันส่วนมันเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ แล้วมันจะสำคัญมากๆ ในตอนที่เราเข้ามหาวิทยาลัยในสาขาวิชาที่มันเรียนแมทหนักๆ อย่างเช่น Engineer ครูคณิต เออครูคณิต ครูคณิตมันอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นแมทเหมือนกัน ถ้าเกิดเราเข้าใจตรรกะมันเนาะ เอิมมีอะไรอีกอะ คณะวิทย์ อะไรประมาณนี้ที่เขาใช้แมทเยอะๆ เออ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน แต่คราวนี้ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าแคลคูลัสมันเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องไหนด้านไหนบ้าง ก็อย่างรอบที่แล้วพี่ก็ได้ยกตัวอย่างเรื่องของ อะไรนะ พวกวัสดุรอบตัวเราอย่างเช่น เก้าอี้หรือขวดน้ำเนาะว่า เออ มันใช้แคลคูลัสยังไง เวลาเขาออกแบบรูปทรงอะ ถ้าเราใช้สูตรกราฟปกติที่เราเรียนตอนม สี่ ม ห้า จะเป็นพวกกราฟเส้นตรง หรือเส้นพาราโบลาอะไรแบบเนี้ย มันก็ใช้ได้แหละในระดับหนึ่ง แต่พอเราเอามาใช้ออกแบบของในชีวิตจริง เออ เห็นไหมแคลคูลัสน่ะ มันไม่ใช่เฉพาะพวก engineer อย่างเดียวนะ อาจจะเป็นพวกออกแบบดีไซน์ แต่ว่าเขาไม่ได้เอามาคำนวณขนาดนี้ เขา เขาจะใช้อีกแบบหนึ่ง แล้วคนที่มีหน้าที่เอามาคำนวณต่อคือ engineer หรือนักวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้แหละ อ่า แล้วคราวนี้แคลคูลัสเนี่ย มันก็จะเป็นรูปเว้าๆแหว่งๆ พวกที่มันไม่ใช่แบบตรงเรียบเป็นเส้นตรงแบบนี้ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ยึกยือยึกยืออะ โค้งๆเยอะๆ อย่าง อย่างยกตัวอย่างขวดน้ำเมื่อตะกี้เนาะ ลองจับดูขวดน้ำเรา มันจะเห็นว่าผิวมันไม่ได้เรียบอะ มันมีลายนู่นนี่นั่น เออ แล้วเวลาลองนึกดูตอนที่เขาเอาไปผลิตขวดน้ำอะ โอ้โห นั่นแหละ พวกเนี้ยมันจะมาช่วยคำนวณได้ คำนวณพื้นผิวอะ ใช่ ผิว ผิวขวดน้ำ อะไรประมาณนี้แหละ โอเค พี่ไม่อารัมภบทแล้ว มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกๆของแคลคูลัสเนาะ มันจะเรียกว่าลิมิตของฟังก์ชัน หน้านี้ไม่ต้องอ่านหรอก ดูที่พี่จะวาดให้ดูใหม่ดีกว่า ปึ๊บ โอเค คราวนี้ไอ้พวกนั้นทฤษฎีทั้งหลายมันอ่านแล้วมันอาจจะงงอะไรประมาณนี้เนาะ ดูง่ายๆกัน อย่างตัวนี้พี่ให้เป็น f มันอ่านว่า f of x เนาะ f of x อ๋อ พี่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง แคลคูลัสน่ะ พี่เอามาสอนก่อนเพราะว่า ม หก จำเป็นจะต้องเรียนในเทอมสองหรือเปล่า เออ ใช่ หลักสูตรเขาให้เรียนในเทอมสอง มีแต่ห้อง น่าจะเป็นห้องพิเศษมั้ง ห้อง gifted อะไรเงี้ย เขาจะเรียนจบภายในม ห้า ซึ่งเราจะเสียเปรียบ เพราะว่ามันใช้สอบเข้ามหาลัยเยอะ อืม พี่ก็เลยว่า เออ เราสอบแคลคูลัสก่อน มันก็น่าจะเป็นผลดีกับเราเองเนาะ อืม เพราะว่าน้องๆจะได้เอาไปเตรียมสอบพวกแพทหนึ่ง แพทสาม อะไรพวกนี้ เยอะขึ้น โอเค พี่ให้อันนี้เรียกว่าฟังก์ชัน โอเคไหม ฟังก์ชันนะ แล้วก็ซึ่งไอตัว f of x เนี่ย พี่ให้มันเท่ากับ y โอเคไหม คราวนี้เวลาพี่กำหนดอะไรก็ไม่รู้แหละ สมมุติพี่ให้เป็น สอง x บวกสอง เออ คราวนี้ ไอตัวนี้มันคือตัวเดียวกันเนาะ พี่แทน x เท่ากับ สอง เออ พี่ให้ x เป็นเท่ากับสอง พี่ก็จะเอาสอง ไอตัวเนี้ย มาแทนใส่นี่ มันจะเป็น f วงเล็บสอง เห็นไหม มันแทนกันลงไปเลย เท่ากับ สอง x บวกสอง อย่างนี้ใช่ไหม หน้าตาเหมือนกันแล้วนะ ปึ๊บนะ ปึ๊บนะ โอเคเนาะ คราวนี้พี่ก็จะเอาไอ้เลขสองเนี่ย มาแทนใส่นี่ มันพอแทนเสร็จปุ๊บ มันจะเท่ากับ y อ่า มันก็จะเป็นสอง สอง บวกสอง เท่ากับเท่าไหร่ สี่ บวกสอง เท่ากับหก อ่า อันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน จบแล้ว ล้อเล่น ตัวนี้จะได้เป็น y นี่แหละ เนี่ยแหละ โอเค อันนี้คือคำตอบนะ จริงๆ คอนเซ็ปต์มันมีแค่นี้จริงๆ มันไม่ได้มีอะไรเยอะเลย แต่มันเขียนตัวหนังสือยาวมาก ประเด็นก็คือ เวลาเรียนในแคลคูลัสน่ะ มันจะเปรียบเทียบกับกราฟ เดี๋ยวพี่เปรียบเทียบกับกราฟให้ดู อืม ถ้ากราฟปกติเนาะ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ก่อนที่จะมาขึ้นเรื่องกราฟ พี่ต้องอธิบายตรงนี้ให้หนูฟังก่อน คือ ไอ้ x กับ y อ่ะ มันจะอารมณ์คล้ายๆว่ามันคู่กันแหละ แต่มันก็ไม่เสมอไปเนาะ พี่จะแทน x เป็นอะไรก็ช่าง แทนลงไปเลย แทนลงไปเสร็จปุ๊บ จะได้ค่า y นั้นออกมาก็เป็นคำตอบของ y แสดงว่า ยังไงดี ถ้าพี่พูดคำว่า ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม หนูจะเก็ตไหมอ่ะ มันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปฟังมันหรอก มันฟังแล้วมันยาก โอเค พอแล้ว มาดูเรื่องกราฟกันเนาะ ถ้าเป็นกราฟปกติอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันต่อเนื่องกันทุกจุด หรือมันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อะไรประมาณนี้ มันต่อเนื่องกัน มันไม่ได้ขาดออกจากกัน โอเค แต่คราวนี้พอมาเป็นลิมิตอะ ลิมิตหรือว่าพวกแคลอะ มันจะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ได้ต่อเนื่องกันทุกจุดอะ หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ อะไรประมาณนี้ เออ มันก็เลยเกิดไอตัวหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลิมิต เออ ลิมิตจะเขียนอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะเอาไอเนี่ย f of x มาแทน ก็คือฟังก์ชัน เนี่ยไอเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชัน เออ แล้วก็ x เข้าใกล้ พี่ให้เป็น a แล้วกัน เนาะ เท่ากับเท่าไหร่ เออ โจทย์มันจะชอบถามแบบนี้แหละ พี่ว่าพี่จะยกเป็นโจทย์ให้หนูดูดีกว่า มันถึงจะเก็ต แต่คราวนี้ก่อนที่จะไปถึงโจทย์ พี่ขอเกริ่นอีกอย่างหนึ่งว่า มันจะมีคำพูดหนึ่ง มันบอกว่าไงนะ เดี๋ยวนะนึกก่อน มันคือฟังก์ชันต่อเนื่องกับไม่ต่อเนื่อง เหมือนรูปที่พี่ยกตัวอย่างไป ไอ้รูปกราฟตะเกีย พี่จะเขียนไว้อย่างนี้ f ต่อเนื่อง กับ f ไม่ต่อเนื่อง มันต่างกัน แล้วมันมีวิธีหาต่างกันด้วย อืม ปึ๊บ คราวนี้เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างเป็นรูปกราฟนี้แล้วกันเนาะ เราเปิดมาดูหน้าแรกกัน ไอเขายกตัวอย่างว่า ลิมิต ตัวนี้มีวิธีการอ่านเนาะ พี่อ่านข้อหนึ่งก่อนนะ ลิมิต f of x เมื่อ x เข้าใกล้ หก ทางลบ นี่ หก ทางลบ เพราะว่าเห็นประจุตรงนี้ไหม มันคือลบเนาะ พี่จะให้หนูดูคอเลนวงกลมตัวนี้คุ้นๆไหม ตรงนี้เป็นบวกบวก ลบบวก ลบลบ บวกลบ ซึ่งแกนแนวนอนคือแกน x แกนแนวตั้งคือแกน y ใช่ปะ เวลาเราบอกว่าอะไรเป็นบวกเป็นลบอ่ะ พี่จะยึดแกน x นะ ใน ในเรื่องบทนี้ พี่ยึดแกน x เป็นหลัก แล้วทางซ้ายพี่อ่ะ พี่ให้เป็นลบ พี่ให้เป็นลบ ทางขวาพี่ให้เป็นบวก ถ้าพี่บอกว่ามันเข้าใกล้หกทางลบ เนี่ยประจุมันเป็นลบ แปลว่ามันมาจากทางซ้ายมือ ใช่ไหม เออ มันมาจากทางซ้ายมือ มันเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันไม่ถึงหกนะ เห็นปะว่ามันโบโบตรงเนี้ย มันเกือบถึงแล้ว แต่มันไม่ถึง มันน่าจะอยู่ประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า ห้าจุดเก้าเก้าเก้า อะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วส่วนข้อสองเนี่ย มันบอกว่าเข้าใกล้หกทางบวก มันแปลว่ามันเข้ามาเรื่อยๆเลยแก มันเข้ามาปุ๊บปุ๊บ มันเข้ามาทางขวานะ มันจะอยู่ประมาณ เอ่อ หกจุด เออไม่ใช่หกจุดดิ เออหกจุดก็ได้ หกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณนี้ ก็คือมันไม่ใช่หกอ่ะ มันมีทศนิยมอ่ะ เก็ตปะ เกือบถึงแล้ว มันก็เลยให้ตรง ตรงเนี้ย ตรงเลขหกพอดีอ่ะ มันเป็นโบ โอเค คราวเนี้ย ประเด็นมันก็คือที่พี่กำลังจะพยายามพูดเนี่ย ไอ้ลิมิตหกเฉยๆอ่ะ ที่มันไม่มีประจุอ่ะ เวลามันจะหา มันมีเงื่อนไขอยู่ว่า ไอ้สองตัวบนน่ะ มันต้องเท่ากันเว้ย โอเคไหม ถ้ามันไม่เท่ากัน ไอ้ ไอ้ข้อสามมันจะหาไม่ได้ อ่า งง พี่รู้ว่าเรางง พี่จะพาดูนะ ว่ามันหายังไง คราวนี้ แกดูตัวนี้นะ มันบอกว่า x เข้าใกล้หกทางลบเนาะ เออ x เข้าใกล้หกทางลบ เราก็มาดู มันบอกว่า x เข้าใกล้หก แปลว่า x ไอ้เลขหกมันต้องอยู่แกน x ใช่ไหม หกอยู่แกน x นะ คราวนี้ ลากมันขึ้นไป ลากขึ้นไปเรื่อยๆ ว่ามันไปถึงจุดไหน อ๋อ มันมาถึงจุดนี้เว้ย แล้วคราวนี้มาดูว่าไอ้จุดที่เราวงกลมวงกลมไว้เนี่ย มันตัดกับแกน y ตรงไหน ลากมา อ๋อ นี่ไง เลขแปด ใช่ปะ อืม มันเป็นเลขแปด ก็เลย ตอบแปด แค่นี้ จริงๆ และพี่มีวิธีลักไก่ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเขียนลงไปอ่ะ คุณครูต้องดุแน่เลย <laughs> เอาไว้ เอาไว้เป็นการเช็คก็ได้ พี่ชอบลักไก่อ่ะ อันนี้มันจะตอบแปด คราวนี้ ถ้าเกิดมันเข้าใกล้ทางบวก ใช่ไหม หกมาทางบวก ก็คือเข้ามาทางขวา มันก็มาเรื่อยๆนี่แหละ แล้วมันก็มาเจอกับตัวนี้ กับเลขหกที่มันตัดขึ้นมา มันก็มาตัดกันที่แกน y เลขแปดเหมือนกัน ข้อนี้ก็เลยตอบแปด ถ้าข้อหนึ่งกับข้อสองเท่ากัน ข้อสามก็จะเท่ากับแปดด้วย ทันไหม อ่ะ มาดูตรงนี้นะ นี่นี่นี่ ดูตรงนี้ที่พี่เขียนไว้ x เข้าใกล้หกทางลบเท่ากับแปด เท่ากับ นี่ เท่ากับอีกตัวหนึ่ง เท่ากับ ลิมิต เข้าใกล้หกทางบวก เท่ากับแปด ตัวนี้จะเท่ากันด้วย โอเคไหม ปึ๊บ เออ นี่นี่นี่ หน้านี้พี่สรุปไว้ให้ ใช่ เข้าใกล้ทางลบ ทางซ้ายมือ เข้าใกล้ทางบวก ทางขวามือ มาเรื่อยๆเลย แล้วมันตัดกับเลขหก แล้วก็ตัดกับแกน y จะได้เลขแปดพอดี ตัวนี้ต้องเท่ากัน ตัวสุดท้ายถึงจะได้เท่ากับแปดด้วย ตรงนี้ต้องเท่ากันนะ โอเค อ่ะ ให้เวลาคิด ให้เวลาคิด สักนิด สักนิด ใช่ไหม พี่แบบ เออ ลืมแนะนำตัว สายไปไหม พี่ขอแนะนำตัวนะ พี่ชื่อพี่มดนะ เอิ่ม ตอนนี้ ตอนนี้พี่อยู่ปีสาม ใช่ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> ถ้า ถ้าน้องๆมีความสนใจในคณะไหนสามารถสอบถามพี่ได้นะ พี่แบบ อืม ชอบคุย เหงา <laughs> ล้อเล่น ก็แบบเราสามารถให้คำแนะนำแต่ละคณะได้เลย หรือถ้าพี่ไม่สามารถให้คำแนะนำได้ พี่จะถามเพื่อนให้ แล้วก็จะมาบอกหนูนะ อย่างเช่น อาจจะมีคนอยากเข้าสถาปัตย์ อะไรนะ ศึกษาศาสตร์ มีอะไรอีกอะ บริหาร วิศวะ หมอ เภสัช พยาบาล อะไรอย่างเงี้ย ถามพี่ได้หมดเลย โอเคไหม หรือถ้าเกิดว่าเรากำลังสับสน เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าจะ จะอยากเข้าคณะอะไรกันแน่ แบบอยากหาตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ปรึกษาพี่ได้นะ หลังไมค์ หลังไมค์ โอเค แต่แนะนำตัวมาก่อนนะ เดี๋ยวพี่ตกใจ <laughs> พี่ พี่ขา หนูชื่อ อันนี้เคยเรียนกับพี่นะ อะไรอย่างงี้ พี่ยังไม่รู้จักหนูหมดเลยอ่ะ อ่า อารัมภบทเสร็จแล้ว เห็นไหม ต้องเท่ากันนะ คราวนี้ในกรณีที่มันไม่เท่ากัน ก็อย่างอันเนี้ย มันไม่เท่ากัน เพราะว่าเห็นชัดเจนเลย มันไม่ต่อเนื่อง เนาะ มันคนละเส้นเลย เออ มันคนละเส้น คราวนี้ลองดู ถ้าเกิดว่า ไอ้ พี่ให้เปลี่ยนเป็นสามเนาะ ลิมิต เข้าใกล้ สามทางลบ มันแปลว่ามันต้องมาทางซ้ายมือใช่ไหม มันมาทางซ้าย เข้ามา มันก็มาเจอเส้นนี้พอดี พอดี ไอ้เส้นสีแดงเนี่ย แล้ว x สามเนี่ย แกน x เนี่ย เราก็ลากขึ้นไป แล้วก็ไปตัดกับไอ้กราฟเส้นสีแดงตัวเนี้ย มันอยู่ที่จุดไหน มันอยู่จุดจุดเนี้ย เออ แล้วมันตรงกับแกน y ที่เลขอะไร คราวนี้ลากมาตัดแกน y อ๋อ ได้แปดอ่ะ ก็ได้ตอบแปด เออ จบแล้ว แค่นี้แหละ คราวนี้ถ้าเกิดว่า เอ้ย ถ้ามันเข้าใกล้ทางบวกบ้างล่ะ มันจะตอบเท่าไหร่ดีวะ โอ้ นี่ไง นี่ไง มันเข้ามาเรื่อยๆเลยแก โอ้ย มันเข้ามาทางขวาก่อน มันเหมือนกับว่าเรายิงปืนอะ ฟิว ลากมา ลากมาใช่ไหม แล้วมันมาเจอกับเส้นสีม่วงเว้ย พอมันมาเจอเส้นสีม่วงปุ๊บ มันก็เลยยึดเส้นสีม่วงเป็นหลัก แล้วมันมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆจนถึงเลขสาม มาเกือบถึงสาม ไม่ใช่เลขสามไหม มาถึงตรงนี้ ปุ๊บ และไอ้แกน x เนี่ยมันก็ลากขึ้นมา แล้วมันก็มาตัดจุดนี้พอดีพอดี แต่กับเส้นสีม่วง แล้วเราก็จะลากมันมาทางกับแกน y ให้มันตัดกับแกน y แล้วมันก็จะได้หมายเลขสี่ เราก็เลยตอบสี่ โอเคไหม โอเค คราวนี้ บัดนี้มาดู มันบอกว่า ไอเนี้ยกับไอเนี้ย มันเท่ากันไหม มันไม่เท่าไง แปดมันไม่เท่ากับสี่ พี่ก็เลยได้ว่าถ้ามันไม่เท่ากันน่ะ ไอตัวสุดท้ายที่มันไม่มีประจุ มันก็จะไม่เท่าด้วย โอเคไหม ข้อนี้มันเลยหาค่าไม่ได้ สำคัญมากนะอันเนี้ย ออกข้อสอบบ่อยมาก หาค่าไม่ได้ เขียนไว้เด้อ เออ เท่านี้แหละ ไปแล้วนะ จดทันไหม ไม่ทันก็หยุด <laughs> บอกพี่กวนว่ะ ไปแล้ว อืม นี่ไง นี่ไง รูปนี้แหละที่พี่อธิบาย แต่ว่าอันนี้มันจะมองยากกว่าเนาะ มาหาค่าไม่ได้เห็นไหม เนี่ยหาค่าไม่ได้ ปึ๊บ มาดู มาดูนี้ อันนี้คือพี่ก็ทำไว้ก่อนแล้ว ไม่ต้องตกใจ ที่แรก คือแบบกะจะสตรีม